ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่คู่ชิงชนะเลิศแล้วรุ่นอายุ 12 ปีฮะ ในชุดสีส้มกางเกงดำฮะ เป็นทางด้านของนภัทรแบตเตอรี่ฮะส่วนในชุดสีน้ำเงินครับ เป็นทางด้านของทีมงาน JMS Academy ฮะ ครึ่งละ 12 นาที 2 ครึ่งเวลามาดูกันว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ครับกับฟุตบอลรายการฉลองครบรอบ 2 ปีครับสนามโอบอ้อมอารีน่าฮะ เดี๋ยวรู้จักฮะ โอ้นี่ครับตัวจีจีนะของนภัทรแบตเตอรี่นี่ นี่ครับแอนฟิลฮะ16นี่อ่างเปาฮะ แอนฟิลฮะทักทายก่อนนะโอ้โหแล้วเต็มหลังฮะไอ้เติร์ดโอ้โห บอกได้เอาแล้วคุณเกียรติฝั่งกราบขวาฮะนภัทรแบตเตอรี่ฮะ บอกเลยว่าของดีเมืองดานะย้อนกลับมาที่ แนวรับฮะผู้เล่นหมายเลข10ฮะ หมายเลข10นี่เป็นนาวา โอ้โหแล้วดึงฮะแม่ ไม่ผ่านนะอันนี้ผู้เล่นของทางด้านเจเบสนี่ หมายเลข39ฮะเจ้า ภูชิดาเอาแล้วแอนฟิลเข้าขวาแล้วยิงโอ้โห เรียบร้อยขึ้นนำเร็วนะครับแบตเตอรี่1-0นะ โอ้โห นี่เดี๋ยวผู้เล่นหมายเลข15 15นี่เป็นเจ้า นโมฮะ โอ้โหแล้วเลงอะทุบออกมาครับผู้รักษาประตูแล้วโอ้ยช่องนี้ ลูกทุ่มมานะครับแบตเตอรี่ครับอ่างเปาครับเบิ้ลคืนกลับมาย้อนกลับมาที่เซนเตอร์แบ็กนาวาออกขวามาครับนโมโยกตัดเข้าในครับสวยกล้วยฮะแล้วหักใจอยู่ขวางสนามออกไปที่ผู้เล่นหมายเลข5ครับ นี่เจ้าดีมาดีมบางโป่งฮะ รถถังบางโป่งนาวา นะ ครับ ช่องนี้ไม่ได้ฮะเอาแล้วอ่างเปา ช่องนี้โอ้โหลงถึงมือผู้รักษาประตูครับเจเบสฮะ ยาวๆขึ้นหน้ามา ภูชิดา หน้าเปาของธนาเจมเอสดวลกันนะกับนาวา บอลไปที่นาโมยัดเข้าในครับอ่างเปาโอ้โหการเซตบอลครับรถถังบางโป่งฮะออกซ้ายแล้วกระชากโอ้ยแล้วแหมยังไม่ได้ฮะ เบอร์16นี่เจ้าพอสนะ อีก16 2คนนะอ่างเปากับพอสนะ แต่รถถังบางโป่งยกเข้ามาแล้วรับสบายผู้รักษาประตู เราออกบอลยาวๆภูชิดาถึงไหมแล้วมงเช็ดเล้งโอ้โห ออกสั้นๆนะ ดีมะรถถังบางโป่ง ยัดเข้าในมาอังเปาไม่ถึงแล้วสายลุงครับตุนกลับขึ้นมาใหม่ครับนาวาช่องนี้แอนฟิลเก็บบอลได้ฮะแอนฟิลแล้วจะไป โอ้โหตอนนี้ตันกันกลางสนามอังเปาโยกโยกโยกซ้ายโยกขวาจะแหวกสองแหวกสามไม่ได้ฮะเติร์ดลูกเสียกุ้งไปแล้วจ้าแล้วภูจิดาพลิกได้ดวลกันตรงนี้ใครได้แล้วฟาวโอ้โห12ยังเดือดขนาดนี้แล้ว VIP จะเดือดขนาดไหนฮะ ไม่มีใครยอมใครฮะ12 นาที2ครึ่งเวลา ฟรีคิกครับของนภัทรแบตเตอรี่ฮะ นาวาส่องไกลๆไปแล้วโบเคลียร์ทิ้งฮะโอ้ย ข้างหลังยังยืนกันดีๆอยู่ฮะ JMS Academy ซุ่มซ้อมอยู่ที่สนามต่างประเทศอารีนาครับแอดฟิลพลิกพิงแล้วได้ไหมตรงนี้ใส่ลุงเคลียร์โอ้ยนี่ครับนักเตะ MVP รายการ WBH ครับที่ผ่านมาครับสายลุงฮะผู้เล่นหมายเลข56อังเปาย้อนกลับไปให้เพื่อนครับยังไม่ขึ้นแล้วภูชิตาพลิกแล้วยังอยู่แล้วซ้ำไม่ได้ฮะโอ้โห ออกปัญญาเจเวนคาเดมี่นะภูชิดาดวลการกันนะโมบอลออกแล้วเคลียร์โอ้โห นี่ขาโหดบอลขมือเลงฮะ ไปกันต่อครับตอนนี้แอนฟิลโยงตัดเข้าในลงแอกสองขวายังอยู่โอ้โหเซฟเฉยและจะซ้ำอีกได้ไหมยังไม่ได้ครับผู้รักษาประตูโอ้โห โคเซมาบอกเลยฮะแล้วออกบอลยาวๆขึ้นหน้ามาบอลมาอยู่ที่นโมหัวโมอยู่บอลไปที่อังเปาโดนกับภูจิตาครับแล้วตรงนี้ลงไปแล้วครับเติร์ดยังไม่ได้ฮะบอลยัดเข้าในอ่างเปาดวลกาใส่ลงอ่างเปาแก่ได้ยกขวาแล้วปั่นครับติดบล็อกฮะบอลย้อนกลับมาที่อ่างเปาใหม่ครับและอาเซมาได้แล้วภูชิดาครับใหญ่กว่าแล้วพลิกแล้วพิงแล้วดันอยู่ฮะระวังกันด้วยวัยรุ่นแล้วบอลออกไปทางเลกับซ้ายครับโอ้โหหลุดออกข้างไปฮะ โอ้โหคู่นี้ เดือดฮะฝั่งซ้ายนี่16อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าพ่อครับแอดฟิลเก็บบอลได้ฮะแล้วคนเดียวก็เสียวได้แล้วตรงนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแกได้แล้วจะไปยัดขึ้นหน้าใส่ลุงดวลกันอังเปาโฟนย้อนกลับมาใหม่ครับดีนะโมผู้ชายะแล้วดวลก็จะเติร์ดพอด แล้วแม่ดวลกันตรงนี้นาวา ของเชียร์บังครับมองไม่เห็นนะ โอ้ย สมกับเป็นคู่ชิงจริงๆครับคู่นี้12 ปีแล้วหัวจะปวดนะไปกันต่อครับตรงกลางอ่างเปาแต่นี้ไม่ได้และซ้ายโอ้โห ครับไม่เห็นเบอร์ผู้รักษาประตู กระซิบหน่อยว่าชื่ออะไรฮะ ทิติสอนนะผู้รักษาประตูโอ้โหเจมีนะ ชื่ออะไรนะ ชื่อไอมอนนะฮะ น้องม่อนนะเรียกไอมอนหยาบคายอะ ทิดม่อนแล้วกันนะยังไม่บวชนะอ่างเปาครับไหลใส่ก่อยใส่ก่อยแล้วไปล้มก่อนนะเอ็นฟิล นี่ลูกชายเงี้ยหัวแหวนของสามารถนะแล้วออกซ้ายไปช่วงนี้พอดยัดเข้าในและเอ็นฟิล เรียบร้อย เอ็นฟิล โอ้สุดปลายมือครับของเจ้าม่อนนะ โอ้โห นี่ สอบถามมาว่าเงินรางวัล12 ปีเท่าไหร่ เข้าไปที่แชทส่วนตัวนะครับพี่ <laughs> โอ้เนี่ยลูกยากแล้วเล้ง พ่อมันชื่อเช่ฮะไอ้เล้งเนี่ย ไอ้ต่อฮะหนึ่งพ่อถึงแม่แล้วผมตอนนี้ออกสายไปครับพอดเข้าในแล้วเอ็นฟิลเล่น 1-2 โอ้โหสวยกล้วยฮะแล้วโยกดึงครึ่งแล้วเรียบร้อยยังไม่ได้โอ้โหสามีโขไม่โดนแล้วเคลียร์โอ้โหมันเป็นละลอกฮะมาที่ดีมาสั่งมาทนครับแล้วตรงนี้ตันกันพอดแกะได้โอ้โหแล้วเตะดีฮะกระชากดึงครึ่งดึงแล้วหักตันข้างในครับเติร์ดได้มาแล้วเติร์ดกระชากไปออกไปที่บุญตาแล้วควบไปจังหวะนี้นาวาดังกลางแล้วโอ้โหเลงเขียวโอ้ย ภาคเหนื่อยกว่าประชาชนอีกฮะคิดผิดแล้วผม อุตส่าห์บอกอาจารย์ชัดว่าขอภาคเด็กแล้วกันไม่เหนื่อย นาวาบาช่องดีเดินเกมแอนฟิลแล้วก็แอนฟิลโอ้โห ขอโทษกันแฟนลุงขอโทษเพื่อน อีเด็ก12 ปีที่ท่านเห็นอยู่ฮะ ไม่ใช่ stand-in นะไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะเตะจริงเสียบจริงด้วยฮะโอ้โห สายลุงตัวตัดเกมมาล่าสุดนะฮะ ทับทามเรียบร้อยแล้วดีลเรียบร้อยแล้วกับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนะ สายลุง ตอบรับตกลงไปเรียบร้อยแล้วจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพแล้ว เอาฟรีคิกของแอนฟิล ฟิลยัดเรียบไปสกิดไม่โดนครับมาเลยจะผูชีตาแล้วตรงนี้มี3-1แอนฟิลกันนามาไหลเอาไปที่รถถังบางโป่งรถถังบางโป่งแล้วเปิดขึ้นมาแอนฟิลโอ้โหขอโทษ โอ้ยโอ้จะปวดนะเมื่อกี้รถถังฝั่งทนโดนชนนะขอโทษกันด้วยลูก โอ้แล้วจังหวะนี้ฟาวอะ กลับไปเห็นช็อตไอ้ภูชิตาชนไอ้พอด ไอ้เอาไว้ไอ้ดีมะ โอ้ยไปกันต่อฮะ ฟรีคิกของทางด้านทีมงาน JMS Academy ตามหลังอยู่2สกอร์ ตรงกลางนี้อ่างเปามีความเร็วแล้วส่องไกลๆไปโอ้โห แม่งยิงหัวกับผู้ใหญ่อะโอ้เล่นดีกว่าพ่อเยอะฮะ แต่อุ้ยอยู่ไหม หยอกหยอกพี่อุ้ยหยอก ภาคบอลเด็กทะเลกระทบถึงพ่อแม่เขาทุกทีเลยไปกันต่อฮะแล้วออกมาช่องนี้โอ้โหไม่ทันนะ มันแรงไปฮะ ถูกมา โอ้โหแล้วพอนะ แต่ว่าจุยาวขึ้นหน้าไม่ถึงเติร์นะบอลอยู่ที่ดีมารถถังวักโป่ง ขนาดเส้นไป พอพลิกได้ฮะ ดึงย้อนกลับมาดีม นาวาขวามาฮะนาโมพุทธายะดึงโอ้โหสติกันดึงโยกซ้ายขวาออกโอ้โหแล้วเติร์ดนะเติร์ดตามไปครองบอลได้เติร์ดแล้วโอ้โหเรียบตัวอ่างเปาแล้วเติร์ดจะเอาคืนไม่ได้ พอย้อนกลับมาแล้วย้อนกลับมานาวาตั้งป้อมแล้วใส่ขวายังติดอยู่ฮะแล้วจะเคลียร์ ตรงนี้ออกทางไหนเอ็นฟิวไหลออกมายังติด แต่ว่าแล้วนาโมยังติดอีกไปทางไหนดีแล้วเคลียร์แล้วแกออกมาได้ไหมแล้วฟาวไปก่อนแล้วโอ้โห โมซาร่าใช่ไหมเบอร์15ใช่ไหมโมซาร่าอยากแก้ปวดหัวไปที่ใส่ลุงอะตัวเดินเกมนะโอ้โหแล้วแต่รถขาเฉยอะโอ้โหแล้วเอาไปตัดได้อะนะโมซาร่าแล้วแบกหวังแบกสามไปยังไม่ได้ขึ้นเกมไม่ได้แล้วต้องย้อนกลับมาที่ดีมแล้วทางบัตโป่งครับโอ้โหแล้วดีมอย่างเนียนตาอาที่นาวาออกขวามานะโมอีกครั้งครับโอ้โหดูกันขึ้นที่ขึ้นเกมอะออกไปที่แอนฟิลด์เก็บบอลได้ครับแล้วแต่ถูกเสียงสกัดถูกลุมสองตรงนั้นแกออกมาได้ไหมแล้ว หลุดออกข้างไปฮะได้เป็นลูกทุ่มฮะเจเมสอะคาเดมี่ฮะ ผู้ชิตาพลิกได้แล้วจะแหวกไม่ผ่านอ่างเปา แล้ววันที่เติร์ดแล้วก็เติร์ดถูกหลุมสี่ฮะแล้วแหวก ขอโทษกันด้วยลูกขอโทษกันโอ้โหแล้วไม่มีสำออยฮะเติร์ดบอกเตะได้เตะไปฮะบ้านมีอะไรฮะ ว่าลูกเสียกุ้งอะไรเก่าฮะก็ได้เตะได้เตะไปฮะพ่อมีอะไรเยอะ โอ้โห นี่ครับเซนเตอร์แบ็กครับของทางด้านทีมงานเจเบนะ แล้วเรียบร้อยออกมือสิบได้ไงฮะโอ้ชาร์จประตูฮะดูไอ้เล้งดูเล้งด้วยดูเล้งด้วยเจ็บไข่เจ็บไข่ อาการนี้เจ็บไข่ฮะ ไอ้เช่ลุงเจ็บไข่ โอ้โหใส่กันสุดฮะ อ่านว่าอะไรวะดูที่กูตามไม่ดี29อ่ะเบอร์อะไร
ชนะชัย
อ่านชื่อมันได้ไหมวะมันติดสัญญาอะคาเดมี่อ่ะ
ไปเดินไปบอกลุงสวนบอกเอาเลี้ยงออกมาเลยเจ๊งหนึ่งเอาไปเลย
เมียช่างสวน ไอ้แบ็คฝั่งนู้นมันชื่ออะไรนะเขาติดเบียร์ไอ้ นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ แบ็คอ่ะแบ็ค ใช่อ่ะ ไอ้ใช่ไหม เบอร์มันเบอร์อะไรเหรอ ไอ้มันชื่อไอ้ใช่ไหม ใช่ฮะ ไอ้คันนี้ไอ้ชนะชัยมันติดสัญญาใจฟ้าใช่ไหม อ่านไม่ต้องอ่านชื่อมันหรอกเนาะ เดี๋ยวมันเข้าไปเดี๋ยวมันจะได้เพราะว่า เฟ้ย ลูกของไอ้ เบอร์29อ่ะไม่ต้องเอาลงนะ แล้วก็แต่ว่าไม่ต้องลบหรอกนะส่งให้พ่อแม่เขาเพราะว่ามันติดสัญญาใจฟ้า ใจฟ้าสีน้ำเงินอ่ะไอ้เบอร์29อ่ะ อ๋อคนนี้ใช่ไหมโอเคได้
โอเคฮะโอ้ระวังกันด้วยฮะ เราเป็นลูกฟาวล์เมื่อกี้เช็คสัญญาณกันนิดนึงฮะไม่เป็นไรฮะไปกันต่อไปเรื่อยนะ สกอร์ยังอยู่ที่2-0ครับนะโม โอ้แล้วแกเข้าได้แล้วใส่ลูกปั๊มบอล หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะเดี๋ยวกลับมาสู้กันใหม่ฮะ โอ้โห ใส่สุดฮะหวดหมดไม่สนลูกใครฮะ ถามว่าเหนื่อยไหมบอกว่าเหนื่อยกว่าบอลผู้ใหญ่อีกฮะ เอาจบจากคู่นี้ฮะบอลหญิงฮะเตรียมตัวฮะคู่ชิงชนะเลิศฮะเตรียมตัวเลยฮะจบจากคู่นี้ฮะเตรียมตัวเลยอีก12นาทีในครึ่งเวลาหลังฮะ ระหว่าง เลดี้โคราชนะ ใช่ไหมกับขาอ่อน FC นะฮะ เดี๋ยวกลับมาสู้กันต่อครับในครึ่งเวลาหลัง12 นาทีฮะ ขอบคุณนะทีมงานไลฟ์สดมนุษย์เป็ดมีเดียฮะ วันนี้อาจารย์จำเริญบอกไม่นอนนะเพราะซัดกาแฟไป4 แก้วแล้วนะ สวัสดีแฟนบอลในไลฟ์สดด้วยฮะเพจสนามโอบอ้อมอารีนา โอ้ยังไงนี่ฝากไปกดไลค์กดแชร์กับเด็กๆด้วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานฝ่ายจัดนะฮะ
เดี๋ยวชมเกมกันต่อฮะ เป็นเจเมนะไอฮะไอ แล้วยิงไกลๆไปโอ้แล้วเปลี่ยนผู้รักษาประตูลงมาฮะเอาเลงฮะซึ่ง มีการบาดเจ็บฮะออกไปพักฮะสกอร์ตอนนี้2-0นะสีส้มนำอยู่ฮะออกขวาไปนโมโอ้โหแล้วดึงเข้าในฮะนโม แล้วแทงช่องนี้ไม่ผ่านนะระวังกันด้วยอักเปาเบียกาใส่ลุงดวลกันใส่ลุงตันอยู่ตรงนี้ยังไม่มีอะไรครับนั่นแล้วเสียบจังหวะนี้เติร์ดระวังกันด้วยไอ้ดูสมันน้อย แล้วโอ้โหแต่ช่องนี้นาวา ออก แล้ววินเนอร์แล้วโอ้โห เรียบร้อย ต้องชมจากวินเนอร์ฮะแล้วเข้าในมาที่นาวาแล้วโอ้โหยัดมาในกรอบว่าแอนฟิลด์ตั้งขารอ3-0นะ เนียนตาการเล่นของบอลรุ่นอายุ12 ปีดังต้นบ้านเราอะไปกันต่อฮะแล้วไอเช่อยู่ในสนามจะไปดูในไลฟ์สดทำกระเบื้องอะไรเช่ แล้วโอ้ยไม่ตรงกรอบฮะ ยังมีเวลาเหลืออยู่ฮะ ไปชมเกมกันต่อเอาแล้วอังเปาเดินเกมบ้างอังเปาแล้วยิงโอ้โห มันระยิงแล้วตีเซฟครับพี่ โอ้โหเสียปรบมือให้ผู้รักษาประตูหน่อยฮะนี่สองจังหวะสวยๆฮะโอ้โหไอ้ชนะในเรื่อง ของกีฬาแต่ฝีมือลายมือนี่ไม่ธรรมดาซีมอนนะ แล้วยัดไปอีกครั้งยังไม่น่าหลุดออกหลังไปฮะ เริ่มเลยจากเซ็นประตูฮะเดี๋ยวทีมงานอภิรัตน์เซ็นสัญญาก่อนเลยไหมกับไอ้ตัวนี้ โอ้โหเซฟเฉยฮะ ซีมอนนะ ไอ เปิดเอาแล้ววินเนอร์ ไหลออกก็แล้วยกขึ้นได้แล้วเซฟอีกโอ้ย ไม่มีกระชอกฮะ โอ้โห นี่ไม่ต้องเชื่อกันไม่เชื่อก็ต้องเชื่อออกซ้ายมาแล้ว99ลงไปใหม่ฮะ โอ้โหบอกเลยว่าบอลคู่นี้สุดยอดนะ แต่เราบอลหลุดออกกลางไปฮะได้เป็นลูกทุ่มฮะขอไปเตะมุมครับ
ไอ้ถามที่99ชื่ออะไร99อ่ะอะไรชื่อมันเขียนมาไม่ใช่น่ะ99 99มอสโอเค หลังแผงรูปรายการหลังก็ต้องเขียนตัวใหญ่ๆ นี่ครับ
ไปก็ต่อฮะไอ จะรู้ช่องนี้แต่บอลได้วินเนอร์อังเปาแล้วโอ้โห ยอมาลูกนี้อังเปากดด้วยขวาเดินได้แสงหน้าได้แต้มฮะ โอ้โหซิมอนบอกว่ากูไม่รับแล้วยิงแบบนี้โอ้โห สุดปัญญาจริงๆฮะ ผู้แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับการเห็นพัฒนาการของเด็กบ้านเราอะ โอ้โหเซฟขนาดนี้ป่าฟุกบอกอายว่ากูอายอะโอ้โห อ๋อครับไปกันต่อครับเติร์ด ยกยาวไปโอ้โหแล้วถึงมือผู้รักษาประตู นาวาเข้าในอ่างเปาทะลุช่องนี้วินเนอร์พลิก ออกขวาไป นะโม แกะออกมาได้ฮะ ออกมาที่มอดเบิ้ลแล้วนะโมยังไม่ยิงฮะ กลับไปของมันโอ้โหแล้วดึงนะโมพุทธยะแล้วไม่ผ่านอีกฮะโอ้โหเจ้ามอนนะผู้รักษาประตู ของดีอะ โอ้แต่ลูกที่เสียบอกเลยว่าสุดปัญญาแล้วยกเข้ามา ไอ้ทันไหม โอ้ไอ้ไปบอลหลุดออกข้างไปได้เป็นลูกทุ่มฮะ วินเนอร์แล้วไอ้โหเตะหลอกด้วยฮะแล้วยกยาวขึ้นหน้าไป แล้วผู้ชีตาถูกลุมอยู่ตรงนี้เก็บบอลได้ไหม โอ้แล้วฟาวล์ขอโทษกันลูกขอโทษกันครับขอบคุณครับ ขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อนโอเค น่ารักมากฮะ โอ้ต้องดูเพื่อนนะโอเค นี่ครับความน่ารักของเด็กครับไม่มีเสแสร้งฮะ เอาละครับในแอนฟิลด์ครับมาที่อ่างเปา โอ้โหเรียกคืนมาเนี่ย อ่างเปาออกขวาไป นะโมติดเครื่องแล้วจ้าเงเรียบโอ้โห นี่ต้องชมมาเล่นสิมานะโม โอ้โหคัดมาที่เสาสองแล้วยืนแปรเจ้าบอลนะ นี่เราอยู่จังหวะการเข้าทำของเด็กอายุ12 ปีอะเหลือกินเหลือใช้อะ
รอบรองยังไม่เตะเลย
แล้วเจ้าไอ้โอ้โหรับสบายอะผู้รักษาประตูรับดุบรับดุบฮะอ่ะออกซ้ายมาฮะ โอ้โหเรามีการสั่งกันหลังเข้าครับไม่18น่าจะเป็นภูผาหรือเปล่าฮะยกมาตอนนี้เกต โอ้เกี่ยวไม่ติดฮะ บอล เกี่ยวติดเดี๋ยวรู้เรื่องฮะซิมอนนะผู้รักษาประตูเจเมสมองไกลๆมองเพื่อนเปิดขึ้นหน้าแล้วยกยาวๆโอ้โหตรงกลางอ่างเปาวอลลงโคตรเนียนนะ โอ้โหแล้วดึงฮะ แม่ แล้วกินเลยใช้ฮะ อนาคตไกลฮะเพราะมีที่เยอะไอ้ต่ออ่างเปาแล้วดึงเข้าในเอาตัวรอดได้ไหมตรงนี้กัปตันไปแล้วจ้าลูกจะไป ใครได้โอ้ย โอ้ยกัปตัน พ่อมาไหมเนี่ยลูกเสียพงษ์ฮะคนนี้ ขอโทษเพื่อนนี่น่ารักมากฮะขอโทษเพื่อนด้วยฮะ คือเจ้าตัวก็ไม่ได้ตั้งใจฮะเสียหลักฮะ โอ้ไปล้มใส่ขาเพื่อนนะ โอ้เปลี่ยนเขาเต้นออกมาพักอะ นี่ครับ แล้วฝั่งนั้นใครมีฟีฟ่าด้วยฮะลูกครูปิงฮะลูกคนปิงหมายเลข22ยกยาวๆขึ้นหน้าไปฮะเอาแล้วบอลย้อนกลับมาที่อังเปากัปตันเดินกับอังเปาฮะกัปตันนี่น่าจะอายุประมาณ8 ขวบฮะดูวิ่งฮะไม่สนลูกใครฮะตอนนี้แล้วยัดเข้าในไปอังเปา โอ้โหยิงฮะไอ้ไก่นี่ยิงดีฮะลงเป็นกันใหม่ครับไอ้ฮะเซนเตอร์แบ็กของทีมงาน JMS Academy ฮะ โอ้ต้องชมว่า JMS Academy นี่เด็กๆฮะเอาลงมาวัดกันเลยฮะ7 ขวบ8 ขวบฮะแล้วแอนฟิลด์ยังติดอยู่กลับมาอีกครั้งหนึ่งยังไม่ได้ฮะบอลย้อนกลับมาโอ้โหขอสั้นๆนะเข้าในไปแอนฟิลด์เบิ้ลคืน 1-2 วินเนอร์แล้วโอ้ย นี่ฮะเหตุผลที่ทำไมพ่อบอกว่าจะให้ลูกไปเป็นตัวขี่ฮะตอนนี้ ช่างสนลูกชายช่างสนนะคนนี้โอ้ ไอ้ฮะเพื่อจะเอาขึ้นหน้าไปแล้วโอ้โหฟีฟ่าหมายเลข22ฮะ นี่ครับในสิ่งอื่นใดว่าการให้โอกาสของเด็กๆได้แสดง ทักษะในเรื่องกีฬาสิ่งที่เขารักฮะ โอ้โหแล้วผู้รักษาประตูตัวตึงไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้ากันนะลูกชายเสียเอฮะโอ้โห ฟิตนะช่วงนี้ฟิตนะสังเกตจากเสื้อฮะฟิต โอ้โห
นายบอกเรียนสำรองอะออกมาข้างนอกหน่อย ออกมาข้างนอกเลย
อ่ะไปกันต่อฮะตรงนี้ ขวาอย่างติดอยู่ สายลงฮะสายลงตอนนี้แอนฟิลโอ้โหฟีฟ่าฮะขาคนละเบอร์กับแอนฟิลฮะแล้วถูกลุมแล้วตอนนี้ออกขวาไปแล้วดึงยังไม่ใหญ่ครับยังกลับมาที่แอนฟิลด์แอนฟิลด์ด้วยกับฟีฟ่าฮะแล้วช่องนี้เก็บมาได้หักแต่ข้างในแล้วยังติดเซฟอยู่มันโอ้โห ขอโทษกันลูกขอโทษกันขอโทษกันขอโทษกันลูก โอ้โหนี่ขนาด12 ปีนี่โอ้โห โอ้ประตูนี้นี่เซ็นสัญญายาวฮะไปอภิรัตน์เลยฮะ โอ้ เอาโหแล้วมาที่ฟีฟ่าฟีฟ่าสับแล้วฟีฟ่าไปแล้วแล้วฟีฟ่าอยู่นี่ไปลงเลยลูกโอ้โห วิ่งไปหาพ่อเขาเนี่ยโอ้โห พ่ออยู่ตรงนั้นนะ โอ้โห ความน่ารักของเด็กๆฮะแล้วกระโดดก็จะพอแล้วไปที่วินเนอร์ วินเนอร์มาไอเก็บบอลได้ไอ ยันไหนฮะอังเปาอังเปาแต่หนีครับแล้วดึงกัปตันไปแล้วจ้ากัปตันกัปตันกัปตันยังไม่ได้ฮะเดี๋ยวกับเอ็นฟิลครับโอ้โหแล้วกลับไปตั้งกันไปครับ นี่ออกขวาไปพอดเก็บบอลได้ครับพอด โอ้โหสินว่าไงออกไปแล้วลูกทุ่มฮะ ทุ่มไปให้กับฟีฟ่าไม่ถึงฮะ เก็บได้อังเปา อังเปาออกขวามาออกขวาไปออกซ้ายมาแอนฟิล แอนฟิลแถวนี้ช่องนี้ไม่ผ่านนะ แล้วนี่ครับยกขยับจับไปแล้วจังหวะนี้ อังเปา โอ้โหยังได้อยู่ฮะอีตัวเคลื่อนบอลเคลื่อนเกมติดสายลุงฮะ สายลุงอีกครั้งฮะสายลุงแต่นี้มา แล้ว แต่เจ้ามอสจะเข้าไปวันนี้อังเปาช่องนี้วินเนอร์ยิงกี่โมงยังไม่ได้อ้าวมีการรับด้วยแล้วโอ้โห โอ้ ถามว่าเหนื่อยไหมพักคู่นี้เหนื่อยฮะ ไปกันต่อฮะมาติดไอสายลุงมอสครับย้อนกลับไปอังเปามอสดอกของกลับมาที่แอนฟิลด์มาที่มอสฮะ เจ้ามอสคืนลึกๆไปเอาแล้วนี่ครับฟีฟ่าตามไปบีบแล้วฟีฟ่าโอ้โหดูขามันนะครับคนละเบอร์กันแล้วเสียบด้วยเป็นไงล่ะเสียบไม่โดนนะแล้วเด็กเกมมาแล้วนะจังหวะนี้กระชากเราเลยไปจังหวะนี้ติดไหมแล้วไม่ได้ครับโอ้โห มาเริ่มเลยจะเสียประตูไอ้ยกยาวๆขึ้นหน้าไปกัปตันโอ้โหไปถึงกัปตันนะ เกทิ้งหลุดออกข้างไปได้เป็นลูกทุ่มของเจเมนะฟีฟ่า โอ้ยไม่เรียกไม่ทุ่มฮะ กลับเข้ามาเติร์ดดีดึงนะเทิร์นแล้วเติร์ดดึงขึ้นหน้าไม่ได้ครับขอย้อนกลับมาแล้วจะแตะเข้าในเติร์ดมาที่เจ้าไอมาที่เติร์ดโอ้โหเล่น 1-2 อะแล้วไปเองเติร์ดระวังกันด้วยลูกระวังกันด้วย โอ้ย โอ้โห แล้ว นี่ครับยังไม่ยิงมอสยิงกี่โมงออกขวาไป โอ้โหดูทักษะการเล่นนะนี่ครับต้องโชว์มาได้เด็กบ้านเราทางด้านหน้ามอสขอกลับไปที่แอนฟิลด์ฮะแอนฟิลด์ยังไม่รีบไม่เร่งแล้วครับตอนนี้ดับไฟแบตเตอรี่ครับออกมาที่อังเปา วินเนอร์ฮะเข้าในแอนฟิลด์ตั้งป้อมแล้ว โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับลูกนี้เลยของแอนฟิลด์ฮะนี่ครับเด็ก 11-12 ปีฮะ พ่อชื่อสามารถนะพ่อมาไหม จะได้รู้ว่าลูกใครไง ผมก็ดันไปรู้อีกว่ามันลูกใคร อังเปาเนี่ยพ่อชื่ออุ้ยแม่ชื่อสมพร เขาจะได้รู้ภูมิใจไงลูกเราเก่งใช่ไหมแต่อุ้ย
ลุงหนูอยู่ไหน
ลุงหนูใครเป็นลุงหนู โอ้โห นี่ครับไม่รู้ลูก โอ้โหสัมผัสแรกของกันนะลูกเซฟด้วยฮะบอกเลยฮะ นี่ครับลูกตาเอฮะคนนี้ฮะ ใครยังไม่รู้ว่าลูกตาเอนภัสนี่แหละฮะ ผู้รักษาประตูอ๋อจะมาเติมมุมฮะ JMS Academy ฮะเติร์ดยกมาแล้วเขียนที่ไปครับเติร์ดอีกครั้งและใส่ขวาไม่ตรงกรอบครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับก็เสียงปรบมือในกีฬาทั้งสองทีมฮะ ก็เป็นทางด้านของนภัทรแบตเตอรี่คว้าแชมป์เป็นของได้สำเร็จนะโอ้โหต้องชมผู้เล่นทั้งสองทีมครับนี่ครับเราได้เห็นการพัฒนาการของ